สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนกันไปในหน่วยสมุทรปราการที่รัก เรียนกันไป 3 วันแล้ว เด็กๆคงได้ความรู้และก็ได้รู้จักจังหวัดสมุทรปราการของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและน่าเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการมีที่ใดบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเที่ยวกันเลยค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการที่เรามักเรียกติดปากกันว่าเมืองปากน้ำนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร เราสามารถเดินทางกันไป กรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการใกล้กันนิดเดียวแค่นี้เองค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมืองโบราณ ฟาร์มจระเข้ ช้างเอราวัณ หรือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการนั้น มีที่ใดบ้าง พร้อมแล้วไปชมกับคุณครูเลยค่ะ เริ่มด้วยบ้านขุนสมุทรจีนนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่นี่นั้นก็คือ การมาพักผ่อนค่ะ จะมีโฮมสเตย์ให้ท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะคะ ในราคาที่ย่อมเยา อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวแค่นี้เองล่ะค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะ นั่นก็คือเมืองโบราณ เมืองโบราณเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เมืองโบราณตั้งอยู่ติดถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองสมุทรปราการ ภายในก็จะจำลอง โบราณสถาน ปูชนียสถาน วัดวาอารามต่างๆ ตลาดน้ำ พระราชวังในประเทศไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมสถานที่สำคัญของประเทศไทยที่สวยงามไว้ในสถานที่แห่งนี้มากมายทีเดียวละค่ะ สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะคะ เราก็สามารถปั่นได้ทั้งจักรยาน เดินเท้า หรือนั่งรถยนต์นะคะ ท่องเที่ยวไปรอบๆเมืองโบราณ ช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ มาเมืองโบราณที่จังหวัดสมุทรปราการนี้ เหมือนได้เที่ยวทั่วประเทศเลยค่ะเด็กๆ ไปต่อกันที่สถานที่ต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนั่นเองค่ะ หรือที่คนปากน้ำหรือคนสมุทรปราการมักนิยมเรียกจนชินปากว่าช้างสามเสียนนะคะ เด็กๆคงเคยผ่านแล้วก็เคยเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าหากใครยังไม่เคยไป เด็กๆลองหาโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่ พาท่านชวนท่านไปเที่ยวเยี่ยมชมช้างสามเสียนของเราได้นะคะ บรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์ก็จะแบ่งด้วยกันเป็น 3 ชั้นค่ะ แต่ละชั้นจะมีความงดงาม และก็มีสิ่งให้น่าศึกษามากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นโบราณชนิดต่างๆ อาทิเช่น คนธรรพ์บรรเลงดนตรี พญานาคของช่างเมืองเพชร เทวรูปโบราณต่างๆ ล้วนวิจิตรงดงามตระการตามากเลยค่ะ สถานตากอากาศบางปู สถานตากอากาศบางปู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบพักผ่อนตากอากาศ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีร้านอาหารทะเลให้บริการหลากหลาย นอกจากนี้บางปูยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะนกนางนวลที่อพยพมาจากประเทศไซบีเรีย ใครที่ชื่นชอบในการดูนกสามารถไปเที่ยวได้ที่นี่เลยค่ะ ต่อไปเป็นวัดอโศการาม วัดอโศการามนั้น เป็นวัดที่ขึ้นชื่อและดังอีกเช่นกันในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจในวัดก็คือ พระธุดงค์เจดีย์หมู่ 13 องค์ เจดีย์ทุกๆองค์มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ คนสมุทรปราการล้วนศรัทธาและนิยมไปกราบไหว้บูชา ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปชินราชจำลอง รูปหล่อหลวงพ่อปู่มั่น ใครสายบุญแนะนำวัดนี้เลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่อมา วัดพระสมุทรเจดีย์ วัดพระสมุทรเจดีย์หรือพระเจดีย์กลางน้ำ จากภาพที่เด็กๆเห็น เด็กๆก็จะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่ารูปเจดีย์กลางน้ำนี่แหละ ก็ไปอยู่ในตราประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ ที่คุณครูเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ องค์พระสมุทรเจดีย์ตั้งประดิษฐานอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบกลางแจ้ง เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมชมและศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่ได้นะคะ ไปที่สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปเลยค่ะ ป้อมพระจุลจอมเกล้า หรือเรียกสั้นๆว่าป้อมพระจุล เป็นป้อมปราการทางน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ สร้างขึ้นในเดือนมีนาคมราวพ.ศ. 2427 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันป้อมพระจุลจอมเกล้านี้ขึ้นตรงกับฐานทัพเรือกรุงเทพ และได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชม ป้อมพระจุลจอมเกล้าจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ป้อมผีเสื้อสมุทร ป้อมผีเสื้อสมุทร ตั้งอยู่บนเกาะในแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ ใกล้กับวัดพระสมุทรเจดีย์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญในจังหวัดสมุทรปราการอีกเช่นเดียวกันนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายจุดนะคะ เป็นทั้งเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติ
มีปืนโบราณไว้ให้ทุกคนมาศึกษาและเยี่ยมชมค่ะ สถานที่ต่อมาคือวัดบางพลีใหญ่ค่ะ วัดบางพลีใหญ่เป็นสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต เป็นหลวงพ่อพระพุทธรูปแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางพลีค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมากราบไหว้ บูชา และก็ขอพรกับหลวงพ่อโตนะคะ หากเด็กๆยังไม่เคยมา เด็กๆสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ ชวนคุณพ่อคุณแม่ มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อโตได้ที่วัดบางพลีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปใกล้กัน นั่นก็คือตลาดโบราณบางพลีค่ะ
ซึ่งจะตั้งอยู่ใกล้บริเวณวัดบางพลีใหญ่ เป็นตลาดเก่าแก่ริมน้ำที่เปิดให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมและจับจ่ายซื้อของได้ทุกวันนะคะ ให้อารมณ์ในการเดินเที่ยวเหมือนตลาดย้อนยุค ทุกคนเชื่อไหมล่ะคะว่าตลาดแห่งนี้มีอายุยาวนาน เปิดมาถึง 150 กว่าปีแล้วนะคะ
สถานที่แห่งนี้เหมาะไปเดินกับเพื่อนครอบครัว ไปเดินจับจ่ายซื้อของแบบชิลๆ ซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านค่ะ มาถึงสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ แม้สถานที่แห่งนี้ปัจจุบันจะถูกปิดไปแล้ว แต่วันนี้คุณครูจะมาเล่าเรื่องราวของอดีตฟาร์มจระเข้ที่แสนยิ่งใหญ่ให้เด็กๆฟังค่ะ สถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งได้ขึ้นชื่อว่า เป็นฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีจระเข้นับพันนับร้อยหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากจระเข้ภายในยังมีสวนสัตว์ มีสัตว์ต่างๆมากมาย ไว้โชว์ เช่นโชว์จระเข้ โชว์ช้าง โชว์สัตว์ต่างๆ ไฮไลท์สำคัญของสถานที่แห่งนี้ก็คือการแสดงโชว์กับจระเข้ค่ะ สถานที่สุดท้ายในวันนี้ที่คุณครูจะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักก็คือ บางกระเจ้าค่ะ เราไปดูกันว่าบางกระเจ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจแบบใดอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ การท่องเที่ยวแบบเยี่ยมชมธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าหรือการปั่นจักรยานเยี่ยมชมสองข้างทาง ชมธรรมชาติป่าชายเลน หรือการเดินเข้าไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพราะบริเวณสถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่า ปอดของชาวจังหวัดสมุทรปราการเลยค่ะ ใกล้กันยังมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง พิพิธภัณฑ์ปลากัด และก็บ้านธูปหอมนะคะ ใครสนใจ เชิญแวะชม แวะเที่ยวสัมผัสธรรมชาติได้ที่นี่เลยค่ะ
ว้าว
Wow.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการมา ตื่นตา ตื่นใจและน่าสนใจใช่ไหมคะ มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะเคยไปเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ ในสถานที่ตัวอย่างที่คุณครูแนะนำไป ไม่หนึ่งแห่งก็ต้องสองแห่งละค่ะ มีที่น่าเที่ยวมากมายนะคะ ในจังหวัดสมุทรปราการของเรา ไม่ใช่แค่เพียงในตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้รู้จักในวันนี้นะคะ จังหวัดสมุทรปราการของเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย รอคอยให้เด็กๆไปเยี่ยมชมนะคะ เด็กๆเคยไปที่ไหนบ้าง ลองมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูฝากใบงานและการบ้านให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย